สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนวุ้นเส้นยินดีไอซ์แซงหน้าท้องลูกคนแรก ส่วนตัวไม่ซีเรียสหากมีลูกก่อนแต่ง วันที่ 27 กรกฎาคมที่ลานกิจกรรมชั้น1เซ็นทรัลลาดพร้าว นักแสดงสาวชื่อดังวุ้นเส้นวิริฒิพา ภักดีประสงค์ ให้สัมภาษณ์หลังมาร่วมงาน Watsons 26th Anniversary ฉลองครบรอบ 26 ปีแบบจัดเต็ม ถึงเรื่องที่ลุยทำธุรกิจเต็มตัวจนหลายคนเข้าใจว่าไม่เป็นดาราแล้ว รวมถึงเรื่องที่เพื่อนซี้ไอซ์อภิษฎาเครือคงคาออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้อง 3 เดือน พร้อมอัปเดตความรักของตัวเอง ถามว่าความรักตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนๆแซงไปแล้ว เจ้าตัวตอบว่าแซงไปหลายคนแล้วค่ะล่าสุดไอซ์อันนี้เซอร์ไพรส์เลยก็ยินดีกับเขานะ เพราะรู้สึกว่าเขาถึงเวลาแล้วที่จะมีครอบครัว เขาก็เตรียมตัวอยากจะมีลูกมาสักพักแล้ว ถามว่าเราทราบข่าวเพื่อนตอนไหน เจ้าตัวตอบว่าคือเรารู้พร้อมๆคนอื่นแหละแต่ว่าก็มีคุยๆกันบ้างว่าเมื่อไหร่จะมี เขาก็บอกว่าคง plan ก่อน จริงๆเพิ่งรู้คือไอซ์กับวุ้นมีผู้จัดการคนเดียวกัน เราก็มีส่งไปยินดีด้วย มียินดีกับเขาเยอะมาก เพราะทุกอย่างมาลงตัวมากแล้วก็ยังดูสวยตลอดเวลา ถามว่าเพื่อนๆเริ่มมีข่าวดีแล้วเรานึกถึงตัวเองไหมว่าเมื่อไหร่จะเป็นฉันสักที เจ้าตัวตอบว่ามีคนถามวุ้นตั้งแต่อายุ 20 แล้วค่ะ ว่าเมื่อไหร่จะมีลูกพร้อมหัวเราะ มีแฟนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งพอแต่งก็เมื่อไหร่จะมีลูก แต่ถามว่าตอนนี้วุ้นว่าชีวิตมันไม่ได้เหมือนช่วงยุคที่แบบต้องแต่งงานมีลูก หรือว่ามีครอบครัวจบแล้วมันต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ว่าตอนนี้จะมีอะไรอยู่ก็ต้องรับผิดชอบให้ดีที่สุดถามว่าคือไม่ได้มองแล้วใช่ไหมว่าจะมีหรือไม่มี เจ้าตัวตอบว่าไม่ได้มองเลยว่าจะมีหรือไม่มี คือปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาและธรรมชาติเพราะเดี๋ยวกดดัน ถามว่ามีคุยกันบ้างไหมกับคนของเรา เจ้าตัวตอบว่ามีบ้างค่ะ แต่เราไม่อยากให้ใครต้องกดดันตัวเอง อยากคบกันชิลๆต่อไปยังไม่อยากพูดมาก เดี๋ยวเกิดมีอะไรขึ้นมาก็ต้องมานั่งแก้ข่าวอีก ถ้ามีน้องก่อนวุ้นก็โอเคนะ ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าวุฒิภาวะเราแล้วก็การดูแลตัวเองของเรา หรือว่าสังคมสมัยนี้ทุกคนก็ยอมรับไม่ต้องตามขั้นตอนหรอก แต่ถ้าตามก็ดีแล้วแต่ความคิดความสะดวก ความพร้อมของแต่ละคน ถ้าใครเขาลงตัวแล้วก็พร้อมเราก็ยินดีกับเขา ถามว่ามีความคิดในหัวไหมว่าเดี๋ยวจะมีก่อน เจ้าตัวตอบว่าก็ไม่แน่นะ พร้อมหัวเราะ ถามว่าเคยคุยหรือวางแผนอะไรไว้ไหมเจ้าตัวตอบว่าก็ไม่ได้วางแผนแต่ก็คุยถึงอนาคตบ้าง เพราะการคบกันมันก็ต้องมีอนาคต แต่ว่าก็ไม่รับปากเพราะไม่รู้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกถามว่าแต่เราก็ยังอยากมีลูกใช่ไห เจ้าตัวตอบว่าอยากมีไหมเหรออยากมีหลานยังไม่พร้อม ซึ่งเขาก็แล้วแต่ค่ะ เขายังไงก็ได้ไม่มีก็ได้ ถามว่าอยากมีภายในอายุเท่าไหร่เจ้าตัวตอบว่าอย่าถามอายุได้ไหมพร้อมหัวเราะถามอายุตอนนี้ไม่ทันแล้วเราไม่ได้เร่งรอทุกอย่างพร้อมเราก็คงอุ้มหลานมาอีกทีหนึ่งพร้อมหัวเราะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ